สวัสดีชาวโซเชียลค่ะ วันนี้มาเจอกันเด็กดอยอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานโครงการหลวงแล้วนะคะชาวโซเชียลใครที่ได้มาตึกสุนีก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวงานโครงการหลวงได้นะคะ วันสุดท้ายแล้วโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสตรอเบอรี่ค่ะ2แพ็ค165 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้วันสุดท้าย ตกแพ็คละ 82 บาท 50 ตังค์จาก 94 บาทนะจ๊ะ แต่ว่าช่วงนี้เรามาอยู่กันที่ข้างในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะแผนกเนื้อสดอาหารสดอะนะอันเนี้ย เราจะพามาช้อปปิ้งตัวเนี้ย นี่ ขอฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อนก็เลยก็ใช้กันด้วยชิบ ฟังเสียงหน่อยสิเสียงโอเคหรือเปล่า โอ้ยเน็ตเราไม่ค่อยดีอ่ะ เสียงได้ไม่ได้อย่างดูสิ เน็ตฉันไปแล้วค่ะไม่เป็นไรเนาะ ถ้าเป็นละครใบ้ก็ดูตามภาพอะไรกัน <laughs> ตามมาวันนี้มีช่างกล้องส่วนตัวหล่อมากพูดเลยอยากให้กลับหน้ากล้องมากเลยจริงๆหล่อที่สุดเจอเขาวันนี้มาสุดท้ายแล้วล่ะ เสียใจวันนี้วาเลนไทน์ด้วยอ่ะทุกคน ไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้มีสินค้าจากซูเปอร์มาขายราคาพิเศษตรึงราคาถูกสุดๆได้ยินเสียงตัวเองแวบๆแล้วเมื่อกี้น่าจะดังอยู่แหละ โอเคมาเข้ามาดูข้างในก็คือเนื้ออกไก่นะคะในนี้เขาจะโพสต์ว่า เป็นเนื้อไก่อนามัยเนาะในนี้เขาบอกอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นเนื้ออกไก่ก็คือถุงนึงเนี่ย 1,000 กรัม 1 กิโลกรัมเลยนะคะราคาพิเศษมากปกติแล้วเขาจะขายอยู่ 80 บาทต่อกิโลแต่ว่าช่วงนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะตรึงราคาให้ แบบถูกที่สุดไม่เคยมีมาก่อนในประเทศเลยมั้งลองไปเช็คก็ดูก็ได้ที่ไหนก็ได้ลองเช็คดูจาก 80 บาทลดเหลือ 74 บาทจ้า เข้ามาดูจริงหรือเปล่าไปดูเนื้ออกไก่ แต่ก่อนอื่นดูต่างๆก่อนตัวนี้แผนกอาหารสดแล้วนี่เนาะเราก็จะมีไก่แบบหลากหลายนะคะเป็นไก่จาก โรงงานก้าวหน้าไก่สดของเราเองเป็นไก่อนามัยปลอดภัยไร้สารไม่มียาปฏิชีวนะไม่มีสารเคมีนะคะเลี้ยงอย่างดีระบบปิดอย่างดีส่งออกต่างประเทศด้วย คนไทยคนอุบลเราได้กินของดีอันนี้ก็จะมีปีกใช่ไหมเป็นปีกไปปีกกลาง นี่เดี๋ยวให้ตากล้องเราถ่ายให้ดูเห็นไหมนี่คือยังไม่สุกนะเนี่ยไปซื้อทำกินเองกิโลประมาณ115 155ประมาณเนี้ย154อันนี้คือโครงไก่ค่ะโครงไก่ก่อนจะไปดูเนื้ออกนะ จะพามาดูพวกนี้ก่อนโครงไก่นี่ถูกมากเลยนะกิโลกรัมละ26 บาท ดูโครงเขาก่อนนะคะของก้าวหน้าไก่สดอะ มาที่ซุปเปอร์โครงแบบเนื้อติดเยอะมากมีต่งมีตูดด้วยน่ากินมากกิโล26น่องสะโพกและอยู่ใกล้กันน่องสะโพก น่องสะโพกนี่สะโพกแน่นๆเลยนะจ๊ะมาเน้นๆ64 บาทต่อกิโลนะน่องสะโพก ขาไก่ ภาษาทางการค้าเขาเรียกขาซีอ่ะแต่ว่าเรารู้จักกันดีในนามตีนไก่จ้า ต้มแซ่บเลยไหมคะแซ่บจุ๊บๆเลยไหมจ๊ะต้มแซ่บขาไก่กันไปเลยกิโล89นะ ปีกบนอยู่ใกล้กันปีกบนจะเป็นอย่างนี้เนี่ยหลายคนอาจจะแบบ ไม่รู้นะว่านี่ปีกบนบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นน่องไก่นะ ใช่ไหม เคยเข้าใจผิดสมัยเด็กๆนึกว่าเป็นน่องไก่ที่เขาทอดให้กินอ่ะไม้ละ5 บาทอ่ะอันนี้อันละ5 บาทอ่ะทอดแบบอร่อยๆอันนี้77 บาท มาแล้วจ้า พระเอกของไลฟ์เราในวันนี้ก็คือ นี่เลยเอาแล้วหนุ่มๆหายไปไหนหนุ่มเราไปไหนอะ คนหล่อคนหล่อมาทางนี้หน่อยแล้ว พี่ไม่อยากเนี่ย ไม่อยากจับมาบางทีมันก็เลอะ ให้คนหล่อจับให้หน่อย นี่ไงนี่ไงเนื้ออกไก่ หยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาโดยนี่คือ1 กิโลนะคะ นี่คือเนื้อไก่อนามัยหรือเนื้ออกไก่ที่มีโปรตีนสูงมากคนที่รักสุขภาพก็ชอบกินใช่ไหมของกระน่ากระสดเราเนี่ยสดสะอาดปลอดภัยนะคะนี่คือ1 กิโลกรัมปกติขายอยู่กิโลละ80ช่วงนี้เราตรึงราคาถูกสุดๆเนาะเหลืออยู่74 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้นค่ะ สามารถมาซื้อได้เลยที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้น 1นะคะซึ่งสามารถได้ซื้อได้2ที่ก็คือตรงนี้ ตรงกระบะตรงนี้นะที่เป็นแบบเนื้อสดของเราตรงนี้แล้วก็ข้างในที่เป็นตู้แช่นะคะ ที่เป็นตู้แช่อาหารสดต่างๆเนี่ย ตอนนี้มันก็เดี๋ยวเขาจะเอาไปวางแต่วันนี้ช่วงนี้ยังไม่ได้เอามาก็คืออยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าขายดีมากเลย74 บาทต่อกิโลนะคะ เน้นย้ำอีกทีช่วงนี้ตรึงราคาให้ยังไม่มีกำหนดหมดโปรโมชั่นนะคุณลูกค้ายังมาซื้อได้อยู่เรื่อยๆที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มเลยจ้า โปรโมชั่นถูกสุดๆนี่ไงติดป้ายเห็นไหมเนี่ยไม่โกหกเลย 1,000 กรัม80ไม่ขายขาย74เนี่ยกิโลหนึ่งเลยเต็ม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  ก่อนจะจบไลฟ์พามาดูอีก เนื้อต่างๆที่เรามีขายในแผนกนะคะไม่ค่อยได้มาแบบไลฟ์แผนกนี้เลยจริงๆไลฟ์ก็อะไรไปเลยหมูก็มีนะหมูใครบอกว่าหมูแพงที่ซุปเปอร์หมูโอเคมากเลยนะราคา สะโพกหมูนี่185ต่อกิโล กระดูกอ่อนนี่185ต่อกิโลราคาเดียวกันเลยนี่หมูเราเนี่ยเห็นไหม ซี่โครงหมูเนี่ยนี่ซี่โครงไหมซี่โครง185เหมือนกันจ้ะสันในนี่200สันนอก195แล้วก็หมู3ชั้นนี่นะ245 บาทต่อกิโลค่ะ นี่ โอ้เดี๋ยวใครจะทำอาหารเย็นน่ะ ข้าวแรงมีอะไรกินนะข้าวแรง มาจ้ะมาที่แผนกอาหารสดจ้า อาหารทะเลก็มีนะซุปเปอร์เราอาหารทะเลก็มีเนี่ยเยอะแยะเลย ทั้งหมึกทั้งกุ้ง หมึกกุ้งกุ้งใหญ่ อุ้ยช่วงนี้อาหารทะเลใครอยากได้1แถม1มีนะจ๊ะ ในตู้ นี่ตากล้องชอบตากล้องเราสูงมากเลยเนี่ย ถ้ามาถ่ายเองนะไม่ได้นะต้องจะงอย <laughs> นี่1แถม1ปลาหมึก เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะมาซื้อเลยวันนี้นะวันนี้วันเดียวนะ1แถม1นะอันนี้คือเนื้อหมูเนื้อไก่ของเรานะคะที่อยู่ในตู้ลดราคานะช่วงนี้เป็นสินค้าลดราคา10 ถึง 20% ค่ะสูงสุดนี่เนื้อบดหมูบด อันนี้ข้างล่างนั้นคือ1แถม1นะคะเป็นแบบ ลูกชิ้น อะไรอย่างเงี้ย อะไรอีก อันนี้อกไก่มีไหมตรงนี้ไม่น่ามีนะเขายังไม่เอามาใส่ เครื่องในค่ะเครื่องใน หมูสไลด์ต่างๆ45 บาท ลดราคานะมี45ไหมอ่ะไม่น่านะ50อยู่นะราคาหมูก็ยังไงนี่อยู่นะคะแต่ก็ถือว่าของซุปเปอร์เราถือว่าถูกนะ ถูกแหละเนี่ยเราก็พยายามตรึงราคาให้ไก่นี่จะถูกกว่าหมูอยู่แล้วอย่างที่รู้กัน นี่นะคะก็จะมีเนื้อไก่ มีแบบหนังไก่อะไรพวกนี้มีหมูเนี่ย คากิหมูอ่ะก็มี นี่ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะว่าเป็นเนื้อหมูนะคะ ข้างบนนั้นจะเป็นเครื่องในต่างๆหมูสามชั้นทำมาเป็นหมูกระทะ ข้างล่างเนี่ยถ้าไม่บอกเนี่ยคิดว่าเป็นเนื้อนะคือเป็นเนื้อวัวนะ หั่นสวยมากเธอเชี่ยวดูสิ หั่นสวยมากจ้า หั่นหมูแล้วก็หั่นเนื้อเหมือนมากเหมือนมาก30เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเนื้อไก่33 บาทหมูก็ ยังราคาอยู่ประมาณ49 บาทก็มีนะหมูอ่ะ มีอยู่เรามีปลาขายด้วยนะ นี่ ปลาดุกจ้าปลาดุกก็มีขายจ้า26 บาท ปลาดุก ปลานิลปลาสบะก็มีนะซุปเปอร์เรามีปลาสบะด้วยนะ เธอเชียว บางคนไม่รู้นะว่าซุปเปอร์เรามีปลาสบะมีจ้ะมี โบโลน่าใช่ไหมนะสเต็กแฮม เยอรมนีจ้ะของดี อันนี้ลูกชิ้นโกเด้งโกเด้งโฮเด้ง ก็มีขาย อะไร หมูยอโอ้ย ของจะหมดแล้วว่าเหมือนมันพร่องไปเยอะเลยอ่ะขายดีตั้งแต่เช้าแล้ว7 โมงมาแต่7 โมงเช้า หมูยอไก่ยอมีครบ ใครชอบปลาทู ปลาทูแม่กลองหน้างอคอหักจ้าอร่อยมาก อร่อยมากปลาทู ตัวเล็กตัวใหญ่มีครบส่วนตัวเล็กชอบกินตัวแบบตัวกลางๆตัวเล็กๆก็อร่อยจริงๆนะ ปลาส้มปลาส้ม ปลาส้ม แต่ไม่มีปลาจ่อมนะมีแต่ปลาส้ม หมูยอแล้วนะหมูยอตองหนึ่ง ปลาส้มแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นปูม้านะคะสุดท้ายตรงนี้ อาหารสดของเราสดมากๆส่งตรงจากแหล่งเลยนะคะสดมากเลยแล้วก็มาแช่ในตู้ที่มีอุณหภูมิที่เหมาะสมในการรักษาอาหาร ช่วงท้ายย้ำอีกทีหนึ่งนะคะโซเชียล ตรงนี้เลยเนื้ออกไก่จ้ะเนื้ออกไก่ จากกิโล80ตึงราคาถูกที่สุดในตอนนี้สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตเหลือ74 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ มาช้อปปิ้งกันได้เลยใครที่ชอบทานเนื้ออกไก่เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีคอเลสเตอรอลนะเพราะว่ามันเป็นโปรตีนมันเป็นเนื้อล้วนๆเลย แทบจะไม่มีหนังเลยอ่ะจริงๆถ้ามันมีหนังตัวนี้ก็ลอกออกได้เพราะว่าคนที่กินคลีนอ่ะเขาก็จะรับประทานเนื้ออกไก่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะดีต่อสุขภาพอร่อยด้วยอิ่มท้องราคาก็ถูกด้วยค่ะ เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะจะเชียร์ติดตามได้สำหรับสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราจะมีสินค้าอะไรดีๆมาลดราคาพิเศษเราก็จะมาบอกกันทุกวันจันทร์ เวลา 17 นาฬิกาจะไลฟ์ให้ท่านได้มาช้อปปิ้งกันนะคะส่วนวันนี้ย้ำอีกทีวันสุดท้ายงานโครงการหลวงมาจันสตรอเบอรี่นะคะมันมีสตรอเบอรี่ขายแล้วก็ช่วงนี้เขากำลังขายต้นไม้อยู่ในงานต้นไม้ดอกไม้ที่ประดับตกแต่งในงานขายต้นละ50 บาทใครมาทันก็รีบมาซื้อนะตอนนี้เขากำลังบอกว่าจุ่มกันอยู่อะแย่งต้นไม้กันสุดฤทธิ์นะตอนนี้นะคะเราไปเที่ยวงานสตรอเบอรี่ต่อดีกว่าเนาะนะคะเดี๋ยวตอนนี้หมดเวลาแล้วงานสตรอเบอรี่ก็ยังอยู่ถึง 3 ทุ่มเจอกันอีกทีนะคะจะเชียร์ไว้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ